こんにちは、皆さん先生。สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมาในธีมคนญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าในเมื่อจะต้อง present ในหัวข้อภาษาไทย ก็ขออนุญาตพูดเป็นสำเนียงไทยนะครับ กับผมนะครับ นักเรียนเตรียมทหารสุรพงษ์ อารามมนุปัญญากุลนะครับ ชั้นปีที่ สอง ตอน สิบห้า เลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้จะมา present อะไรกันไปชมกันเลย ก็หัวข้อที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเศรษฐกิจโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยปีนี้เนี่ยเราเพิ่งผ่านมาครึ่งปีเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายครับ โดยจะพูดถึง สิบ ประเด็นหลักนะครับ ที่ สำคัญต่อเศรษฐกิจโลก ไปชมกันเลยครับ ก็จะมาพูดถึงประเด็นแรกนะครับ ที่ ร้อนแรงนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะครับ อย่างไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ ที่เริ่มต้นจากประเทศจีนนะครับ ในปลายปี สองพันสิบเก้า ต่อเนื่องมาเรื่อยจนถึงปีนี้ โดยวิธีการแก้ไขนะครับยังไม่มีวิธีที่สามารถแก้ไขได้อย่างอยู่หมัดหรือว่าหมดจดนะครับ แต่ว่าก็สามารถแก้ไขได้ระดับหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของวัคซีน โดยโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังกระทบ ผล ก็ยังส่งผลกระทบต่อเนื่องนะครับ ต่อเศรษฐกิจโลกนะครับ แล้วก็ทางหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าการนำเข้าหรือส่งออก การติดต่อการค้าระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทุกประเทศทั่วโลกกำลังโฟกัสไปที่ การหาวัคซีนแล้วก็การแก้ไขปัญหานี้อยู่ครับ ในประเด็นต่อมานะครับ ก็เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของวัคซีนนะครับ เรื่องของวัคซีนนั้นสำคัญอย่างไร มาพูดถึงก่อนว่าวัคซีนเนี่ยมีตอนนี้นะครับที่ออกมาเป็น official แล้วเนี่ยมีประมาณ หก ประเภทนั่นเอง หนึ่งนะก็คือไฟเซอร์นะครับ ไล่มาที่ซีโนแวคซีโนฟาร์มโมเดอร์นาแอสตราเซเนกาหรือว่าสปุตนิกวีนะครับ ซึ่งก็จะผลิตในแต่ละประเทศแตกต่างกันไปนะครับ โดยเรื่องผลเนี่ยผมก็จะไม่ขอพูดนะครับ แต่ว่า ก็สามารถไปเลือกใช้ได้ หากท่านหาได้นะครับ โดยวัคซีนเนี่ยสำคัญอย่างไรก็คือประเทศไหนเนี่ยที่สามารถฉีดได้ไวฉีดได้มาก ประเทศนั้นเนี่ยก็จะมีการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวฟื้นตัวได้ไวกว่าประเทศอื่นที่ทำไม่ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นอเมริกา หรือว่าทางด้านยุโรปอย่างอังกฤษเยอรมันเช่นนี้ครับ ต่อเนื่องมาจากประเด็นที่แล้วนะครับ หลายๆคนนะครับคิดว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วโลกนั้นจะกลับมาปกติ แต่ปกติในที่นี้เนี่ยคือ new normal นะครับ new normal เนี่ยได้รับการบัญญัติเป็นศัพท์ใหม่ในประเทศไทยนะครับ โดย new normal อธิบายง่ายๆนะครับ จากรัฐบาลไทยก็คือ หก อย่างที่เราควรรู้ไว้นะครับ คือ หนึ่ง ใส่แมสนะครับ สอง หมั่นล้างมือนะครับ สาม นะครับ ถือความหลักความสะอาด ปราศจาก อยู่ที่แออัดนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างรวมไปถึงใช้แอปไทยชนะที่ทางรัฐบาลไทยนั้นสนับสนุนให้ประชาชนทุกคนมีนะครับ ประเด็นต่อมานะครับที่จะพูดถึงอาจจะไม่เกี่ยวกับสาม สามประเด็นที่เราได้พูดไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะเกี่ยวกับสองประเทศที่เป็นประเทศที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกนะครับ อย่างสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับ สองประเทศนี้เนี่ยเป็นคู่แข่งกันมาโดยตลอด โดยเรานะครับจะมาพูดถึงสองประเด็นหลักที่ตอนนี้นะครับ สามารถเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนคือด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ด้านการควบคุมมาตรการโควิด สิบเก้า นั่นเอง มาพูดถึงด้านเศรษฐกิจกันก่อน ทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับได้บอกไว้ว่าอเมริกาเนี่ยจะสามารถเติบโตขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ในปีนี้ครับ ส่วนจีนนะครับ ถึงแม้เรทในปีที่แล้วเนี่ยจะน้อยกว่า เติบโตเพียงแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปีนี้นะครับ สามารถพุ่งได้ถึง แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในด้านมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับ จีนนะครับ อาจจะที่มีข่าวมาอาจจะดูดีกว่าสหรัฐ เนื่องจากตัวเองอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหรือว่าเป็นต้นกำเนิด แต่ว่าทางสหรัฐนะครับ ก็สามารถทำได้ดีเช่นกัน โดยตอนนี้ครับ สห- สหรัฐนั้นได้ฉีดวัคซีนไปมาก มากกว่า สามถึงสี่ร้อย ล้านโดสแล้ว หรือประมาณครึ่งค่อนประเทศ ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามแล้วก็รอดูนะครับว่าสองประเทศนี้เนี่ยจะมีแนวทางอย่างไรในปีนี้ครับ ประเด็นต่อมาครับที่จะพูดถึงเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับที่ผ่านมาเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นการประชุมที่สำคัญของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ครับ ก็คือ The Global Boardroom นะครับ Forum โดย Financial Times นั่นเอง โดยคนที่คนไทยที่ที่ได้เข้าประชุมนะครับก็คือ ดอกเตอร์สันติธารเสถียรไทยนั่นเองครับ โดย ดอกเตอร์สันติธารเสถียรไทยเนี่ยได้สรุปออกมาง่ายๆครับ ประเด็นสำคัญจากการประชุมนี้ก็คือเรื่องของ สาม วี โดยจะมี สอง วี ที่เป็นเมนหลัก แล้วก็ V อีก V หนึ่งที่เป็นรองนะครับ มาพูดถึงเมนหลักกันก่อน V แรกนะครับ ก็คือ Variance ครับ ความหลากหลาย ความหลากหลายในที่นี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงความหลากหลายของวัคซีนนะครับ แต่ว่าหมายถึงความหลากหลายของสายโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโคโรนาไวรัสนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยกลายพันธุ์จากประเทศจีนนะครับ ไปหลายๆประเทศเลยครับ จนล่าสุดนะครับ ก็คือสายพันธุ์อินเดียนะครับ ที่ร้ายแรงมาก มาที่ V ที่สองครับ ก็คือวัคซีน วัคซีนเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ก็อย่างที่ได้พูดไปในประเด็นที่สอง ว่าประเทศไหนเนี่ยที่สามารถฉีดได้มากกว่า ฉีดได้เร็วกว่า ประเทศนั้นเนี่ยเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวเร็ว เช่นกันครับ ส่วน V สุดท้ายนะครับ คือ vulnerable หรือว่าคนที่เปราะบางนั่นเอง คนที่เปราะบางหมายถึงอะไร หมายถึงใคร ก็คือหมายคนหมายถึงคนที่พานิคง่าย เช่นตื่นตระหนกกับไวรัส หรือตื่นตระหนกกับวัคซีนนั่นเองครับ คนพวกนี้เนี่ยก็ควรได้รับข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้ตัวเองนะครับ ไม่พานิค แล้วก็สามารถสู้กับโควิด สิบเก้า ในปีนี้ได้ต่อไปครับ เรื่องต่อมาครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของอินเดียนั่นเองครับ ถามว่าอินเดียนี้มีความสำคัญอย่างไร เมน เมลินดาเกตนะครับ อดีตภรรยาของบิลเกตเนี่ยได้ออกมาพูดถึงคลัสเตอร์ใหญ่ของอินเดียนะครับ ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของโลกเลย เนื่องจากคลัสเตอร์เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมครับ มีตัวเลขที่น่ากลัวมาก มีประมาณ สามถึงสี่ แสนคน ขึ้นมาจากเดือนมีนาคมที่ เป็นปริมาณแค่หลักหมื่นนะครับ สามถึงสี่หมื่นคนนั่นเอง โดยถามว่าเหตุการณ์นี้สำคัญอย่างไร หนึ่ง คือคนติดเชื้อเยอะครับ สอง นะครับ เชื้อนั้นกลายพันธุ์นะครับ เป็นเชื้อของอินเดียที่มีความน่าน่ากลัวอันตรายและรุนแรงมาก แล้วก็เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ ที่สามารถผลิตได้ในอินเดียแล้วเนี่ย ผลิตได้มากจนสามารถส่งออกได้ แต่ว่าตอนนี้ครับ ต้องกักตุนเพื่อใช้ในประเทศก่อน เพื่อแก้ไขปัญหาภายในประเทศนั่นเองครับ เรื่องต่อมานะที่เราจะอดพูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของออนไลน์ช้อปปิ้งนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยได้ออกมาสรุปว่ามันจะบูมมากขึ้นจากที่บูมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นด้วย มันที่มันบูมเนี่ยเพราะอะไร เนื่องจาก ทั้งมาตรการทั้งโลกแล้วก็ทั้งประเทศไทยนะครับ สนับสนุนให้คนนะกักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไม่ไปชุมนุม ไม่ไปเดินทางไปที่แออัดกัน เนื่องจากต้องเว้นระยะห่าง แล้วก็ต้อง ปลอดภัยจากพื้นที่เสี่ยงรวมไปถึงโรคโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้กำลังระบาดอยู่ด้วยครับ โดยออนไลน์ช้อปปิ้งเนี่ย จะสามารถเติบโตขึ้นได้มากไปอีก แต่ได้แค่ในด้านของสินค้านะครับ ส่วนด้านบริการเนี่ย อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ประกอบการทางด้านบริการด้วย เนื่องจากบาง service เนี่ยยังไม่สามารถทำเป็น online service ได้ แตกต่างจากสินค้านะครับ ที่หลายๆเจ้าเนี่ยเริ่ม turn เป็นออนไลน์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านขายอาหารนะครับ สินค้าบริโภคทั่วไปนะครับ รวมไปถึงห้างใหญ่นะครับ ก็ยังมาทำเป็นออนไลน์เลยครับ ซึ่งนี่ครับก็สามารถทำให้ประชาชนนะครับ หลายคนสะดวกมาก แต่ว่าผมก็ยังหวังว่า โลกของเรานะครับ จะสามารถกลับมาใช้ได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ เพื่อ ผดุง พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนะครับ รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าทางด้านบริการด้วยครับ แล้วก็ช่วยให้ประชาชนนั้นกลับมาใช้ชีวิตได้แบบปกติอีกครั้งครับ ประเด็นต่อมานะครับที่จะทำการพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยครับ ถามว่าการท่องเที่ยวนี้สำคัญอย่างไรก็คือทางผู้เชี่ยวชาญนะครับ เชื่อว่าการท่องเที่ยวนั้นจะพุ่งสูงขึ้นเนื่องจากหลังจากที่สถานการณ์นะครับผ่อนผ่อนคลายลงนะครับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมีสถานการณ์ที่กดดันและก็อัดอั้นนะครับ ก็จะอยากออกมาเที่ยวมากขึ้น โดยเหมาะแก่ประเทศไทยนะครับ ถ้าอยากจะฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจเนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวอยู่แล้วครับ โดยในที่นี้เนี่ยประเด็นนี้ก็จะเชื่อมโยงกับประเด็นถัดไปที่ที่จะพูดถึงนะครับ ประเด็นต่อมาครับที่จะพูดถึงก็คือเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องจากประเด็นที่แล้วนะครับ ที่ถามว่าเกี่ยวข้องกันยังไง ประเด็นนี้เนี่ยก็คือ บี ดี เอ็ม เอส Health Passport Application นั่นเอง โดยแอปพลิเคชันนี้นะครับ ถูกก่อตั้งโดยโรงพยาบาลกรุงเทพร่วมกับโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ เพื่อใช้ในการเช็คประวัติผู้ป่วยนะครับ หรือว่าเช็คประวัติคนธรรมดาเกี่ยวกับเชื้อโควิด สิบเก้า โดยสามารถใช้ได้ในประเทศนะครับ แต่ยังไม่สามารถใช้ ร่วมกับนานาชาติได้ ทางผู้เชี่ยวชาญนะครับ แนะนำให้ประเทศไทยเนี่ยเริ่มจับคู่กับประเทศแล้วก็ทำเป็น Health Passport ต่อประเทศนั้นๆ หรือว่าไปหารือกับนานาชาติครับ พัฒนากับ Health Passport ต่อไป เนื่องจาก Health Passport เนี่ยหรือว่า Passport สุขภาพนั้นจะมีผลต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในอนาคตครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณครูและเพื่อนๆนะครับ ที่ตั้งใจดูตั้งใจฟังคลิปมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณครูและเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเจอกันในเรียนเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ ありがとうございます。